อ๋อ ลูกผู้ชายมีวิชาไม่เสียหายปกป้องลูกเมียจะได้ไม่มีปัญหา
อืมใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เออ เออท่านท่านพ่อตาท่านแก่แล้วแต่ดูแข็งแรงคิดไม่ถึงท่านยังมีกำลังภายใน
โอ้ ท่านชมเกินไปแล้วท่านชมเกินไปแล้วเป็นแค่ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงเท่านั้นเอง
โอ้ยท่านประธานนี่ร้ายกาจมากเลย
อาหารวันนี้ทำได้ไม่เลวจะชิมหน่อยสิ
นะ นี่เอาอย่างนี้นะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วจะสอนหลิวฟงสองกระบวนท่าดูผลการฝึกฝนของเจ้ามันเป็นยังไงบ้าง
เออดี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 
ไม่ได้นะ
ฮะเออ
ท่านพ่ออย่าเลยท่านต้องพักผ่อนให้มากๆถึงจะถูก
ใช่ท่านพ่อพวกเราเดินทางเหน็ดเหนื่อยท่านน่ะพักดีกว่า
ใช่สุขภาพสำคัญ
เออเมยเมยอิงกับพี่สาวพูดถูกต้องแล้วท่านพ่อตาจริงๆแล้วรักษาสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ
เฮ้ย สุขภาพของตัวเองพ่อรู้ตัวเองดีที่สุดไม่ต้องเป็นห่วง พ่อรู้สมควรทำยังไง เออถ้าแม่หลิวฟงกินเยอะๆนะฮะ
อ๋อทุกคนกินข้าวกินข้าว
หลายวันไม่เจอกัน วิชาของหลิวฟงก้าวหน้าไปมาก
เสด็จพ่อ ลูกว่าเสด็จพ่อกลับไปพักผ่อนจะดีกว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ
พ่อไม่เป็นอะไรจริงๆจะไม่ต้องเป็นห่วง พ่อต้องรีบหาคนมาสืบทอดต่อหรือว่าต้องรอจนพ่อแก่จนสอนไม่ได้แล้วเท่ากับเอาวิชาความรู้ของตัวเองคืนให้กับสวรรค์เหรอ
โธ่ เอ๋ยเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ วิชาของท่านทำไมไม่สืบทอดให้พวกเราพี่น้องต้องให้คนอื่นมาสืบทอดทำไมอ่ะ
การเดินพลัง ภายในฟ้าดิน แตกต่างระหว่างหยินหยาง พวกเจ้าพี่น้องหลายคน ฝึกเรียนวิชาหนึ่ง พ่อยังมีอีกวิชาเป็นความแข็งแกร่ง หากว่าพ่อเจ้าเรียนแล้ว ก็จะขัดแย้งกัน ซึ่งไม่เป็นผลดีเลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นพ่อจึงสืบทอดให้หลิวฟง
โอ้
หลิวฟง มีมานะทิฏฐิ เหมาะที่จะเรียน วิชาของพ่อที่สุด
อืม
ตั้งแต่โบราณ มีแต่ลูกศิษย์ขอร้องอาจารย์อยากเรียน แต่พ่อกลับขอร้องลูกศิษย์ฝึกเรียนวิชา เพราะคิดว่าหลิวฟงเป็นคนมีพรสวรรค์ที่หาได้ยาก เอาล่ะ เจ้าสองคนกลับเข้าห้องเถอะฮะ
เสด็จพ่อ
อืมเสด็จพ่อ
ท่านท่าน
เฮ้ยคำพูดของพ่อพวกเจ้าไม่ฟังแล้วเหรออย่าทำให้เสียเรื่องไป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 กลับไปที่ห้องเถอะไปไปไป
ข้าเชื่อแล้วเสด็จ้พ่อก็ระวังด้วยนะ
ก็ได
หลิวฟง วิชาก้าวหน้าไปไม่น้อย นี่ร้อยปีมาแล้วเป็นพรสวรรค์ที่ฝึกฝนวิชาที่หาได้ยาก ก็ต้องฝึกสอนให้ดี วันหลังจะได้ทำชื่อเสียงได้ยิ่งใหญ่ น้องเก้าเจ้าลูกคนนี้ ปกติเจ้าความคิดเกเรหาเรื่องวุ่นวาย แต่ได้หาลูกศิษย์ที่ดีคนหนึ่งมาให้พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหลียวฟง
อ๋อท่านพ่อ
ถึงแม้ว่าเส้นชีพจรของเจ้าได้ตีทะลุแล้ว
ครับ
กำลังภายในมีเพิ่มไม่มีลด แต่ว่ายังไม่สามารถ ใช้ได้ตามต้องการ ฉะนั้นจะทำให้จำไม่ได้บางครั้ง
ถูกต้องเลยแต่ว่าท่านพ่อมีวิธีอะไรทำให้ข้าทำได้ตามต้องการ
อืมเหลียวฟงฟังให้ดี
ครับ
การฝึกวิชากำลังภายในที่สำคัญคือวิธีทำใจต้องบริสุทธิ์ ตอนนี้
อืม
จะถ่ายทอดวิชาให้เจ้าด้วยปากเจ้าต้องฟังให้ดี
อืม
ตั้งสมาธิให้ดี กำลัง แม้ไม่แรง ปล่อยไป ไม่เหลือ
เออเฮ้ย ข้ารู้สึกได้แล้ว แต่ว่า ข้าจับไม่ได้
นี่เป็นหลักธรรมชาติ ไม่เป็นที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นยิ่งจับมัน มันยิ่งวิ่งหนี
อืมเออ
ฟังคำท่อนล่าง มีเหมือนไม่มี ไม่มีเหมือนมี ปล่อยออกไป
เออ ฮะข้าจับได้แล้ว ข้าจับได้แล้ว
อืม เป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว
ฮะฮะ ฮะ
ประโยคสุดท้าย
ฮะ
จับแสงสว่าง
เอ้ย
ลอยออกไป
เฮ้ย
จับแสงสว่าง
เฮ้ย
ลอยออกไป
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ท่านพ่อข้าสำเร็จแล้ว ท่านพ่อ ขอบคุณท่านมีพลังมากเลย
นอกจากเหลียวฟงกับไปต้าอ๋องแล้วยังมีคนอื่นอีกไหม
ไม่มีละข้าเห็นกับตาเลย
อืม
ดังสวรรค์ทิ้งขนมเปี๊ยะลงมาเต่า พวกเราไม่ควรปล่อยให้มันวิ่งหนีไปใช่หรือไม่
มือเฮ้ย <laughs> เจ้าจิ้งจอกเฒ่า หลิวฟง ข้าจะสั่งสอนพวกเจ้า
ท่านพ่อ
เหลียวฟง เจ้าเวลานี้เอากำลัง ไปที่ฝ่ามือ
ครับ
ปล่อยฝ่ามือออกไป
ได้ ว้าว ลมแรงมาก คราวนี้ ร้ายกาจแล้วล่ะ
ความร้ายกาจยังมีอีก
ฮะ
เวลานี้พ่อ จะเอากำลังภายในถ่ายทอดให้เจ้าให้เจ้ารู้ว่า อะไรเรียกว่ากำลังภายในที่ร้ายกาจ
จะดีเหรอแต่ก็ขอบคุณ ขอบคุณท่านพ่อ ฮึบอ่ะ อ๋ออ๋อ โอ้ เออ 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 ฮะ เออ ฮะ เออ โอ้ โอ้ ฮะท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ
โอ้ โอ้
ท่านเป็นอะไรอ่ะท่านพ่อฮะ
ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม อดทนหน่อยนะข้าจะไปเรียกหมอ
ไม่ต้องเรียกหมอหรอก พ่อทนไหว
ไปต้าอ๋องสูญสิ้นกำลังภายในไปตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว
เต่าไม่จัดการตอนนี้จะรอเมื่อไหร่
ถอยไปข้างหลัง ขอจงทำลายทั้งร่างกายและกระดูก อย่างไร้ยารักษา
ท่านพ่อ ท่านเป็นเพราะเมื่อกี้นี้สูญเสียกำลังมากไปท่านพ่อ ฮะท่านพ่อ
遥远看见你，想了解你一切的故事，慢慢的靠近，已经不知不觉爱上了你。
要找个借口，想办法要牵着你的手。忘了在那时候，感觉心在停顿，心在跳动。
你的温柔是暖
如果你愿意，
火，甜蜜的话不会说，
我一直爱你。
我们要爱直到永久。因为爱，
因为爱，
我懂得珍惜，付出真心，
就算天塌下来都不能分开。因为爱，
就算天塌下来都不能分开。因为爱，
我承诺告白，让你幸福愉快，
不管风吹日晒，都为了。
不管风吹。